I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
ยอดกดไลค์สนั่นโลกค่ะ ภาพลิซ่า BLACKPINK เช็คอินฝรั่งเศส ลุคนี้น่ารักทะลุจอไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรค่ะ ถูกจับตามองตลอดสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษา มโนบาล จนตอนนี้ค่ะ กลายเป็นซุปตาระดับโลกไปแล้วค่ะ การันตีด้วยผลงานมากมาย ทั้งผลงานเพลงที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากกินเนสบุ๊กว่าเพลงลลิสาของลิซ่า BLACKPINK คือศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดผู้เข้าชมมากที่สุดผ่านทาง YouTube สูงถึง 73.6 ล้านครั้ง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณา รวมทั้งเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ระดับโลกอย่าง BVLGARI และ Celine ทำให้ตอนนี้ลิซ่าได้บินไปทำงานไกลถึงประเทศฝรั่งเศสค่ะ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆค่ะ แต่ล่าสุดค่ะสาวลิซ่าได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้ง โพสต์ภาพพรัวๆให้บริงได้หายคิดถึงกันค่ะ โดยตอนนี้ค่ะลิซ่าได้เช็คอินอยู่ที่เมืองนิสของฝรั่งเศสก่อนจะโชว์สเต็ปแดนซ์แซ่บๆในเพลง Money ให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกด้วยละค่ะ